สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนหาเงินฟรีนะครับ แล้วก็มาอัปเดตในส่วนของแอปหาเงินฟรีนะครับ ถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ ก็เป็นการหาเงินออนไลน์นะครับ ก็ผมได้รับเงินอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ เมื่อวันที่ เก้า สองห้าหกหก นะครับ เวลา สิบห้านาฬิกาสามนาทีนะครับ แล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ผมก็จะมานะครับผมนะแจกในส่วนของโค้ดอั่งเปานั่นเองนะครับผมนะก็ ถ้าใครนะครับอยากรับโค้ดอั่งเปาต้องมาที่เว็บไซต์ anc gift web app นะครับ แล้วก็มาใส่โค้ดตรงนี้เนาะซึ่งโค้ดผมก็จะแจกในคลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นกันเนาะก็นับถ้าใครสนใจรับโค้ดอั่งเปาเข้าบัญชีของ True Money Wallet โดยตรงนะทั้ง iOS แล้วก็ Android สามารถรับได้ทั้ง สอง ระบบปฏิบัติการเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยเนาะในส่วนของแอปพลิเคชันที่ผมจะมาอัปเดตในส่วนของคลิปนี้ก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าแอป Tap Coin นะครับ เป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมแล้วก็ทำแบบสอบถามแล้วก็ทำภารกิจนะครับผมนะ ก็ในส่วนของแอปนี้ก็มีการแจกโค้ดอั่งเปาด้วยเช่นกัน แต่ว่าในคลิปนี้ทางแอปนี้ไม่มีโค้ดอั่งเปาเนาะผมก็เลยนะครับสร้างโค้ดอั่งเปาในแอป True Money Wallet ให้กับทุกคนนั่นเองนะครับ หลังจากที่หลายๆคนนะหลายๆวันนะที่มีคนขอเข้ามาเนาะก็เลยจัดมาในวันนี้นั่นเองนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ มีแชร์เยอะมียอดไลค์เยอะมียอดชมเยอะผมก็จะมาแจกอั่งเปาให้กับท่านผู้ชมต่อนะครับ ตรงนี้นะโอเค เดี๋ยวเรากดคำว่ารับทันทีได้เลย เพราะว่าเราต้องโหลดแอปนี้ก่อนนะเพื่อที่ว่าเราจะไปหาเงินด้วยนะครับ ก็แอป Tap Coin นะเป็นแอปหนึ่งนะที่มีความเสถียรมากเนาะแล้วก็มีการอัปเดตมาตลอดนะในส่วนของแอปนี้ แล้วก็จ่ายเงินไวเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของแอปนี้ มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ ห้า ล้านดาวน์โหลด แล้วก็ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่ผมแนะนำให้เรานะดาวน์โหลดแอปนี้ถ้าหากว่าใครไม่ถึงอายุ สิบแปด ปีก็ต้องขออนุญาตจากผู้ปกครองก่อนตรงนี้นะครับ ทางด้านการรีวิวนะมีการรีวิวให้ดาวตรงนี้หรือคอมเมนต์นะประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพัน ครั้งนะครับอ่าแล้วก็ได้รับดาวนะผมนะเต็ม ห้า ดาวเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดหก ดาวด้วยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ต่อมานะครับในส่วนของแอปนี้นะเปิดเมื่อวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแอปนี้เปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกห้า ตอนนี้นะครับกำลังจะเข้า หนึ่ง ปีนะเพราะว่าปีนี้นะครับ สองห้าหกหก นะตอนนี้เดือนมกราคมนะก็ประมาณ เก้า เดือนนะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับก็จะเข้า หนึ่ง ปีแล้วเนาะก็เป็นแอปหนึ่งนะที่มียอดดาวน์โหลดสูงนะแต่ว่าอายุนะในการที่เขานั้นเปิดมานั้นยังน้อยอยู่นะแต่ว่ามียอดดาวน์โหลดสูงมากแสดงว่ามีความนะครับมีความเขาเรียกว่ามีความต้องไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอ่ามี คนอื่นนะคือชอบนะเล่นแอปนี้นะแล้วก็เป็นแอปที่ดีเนาะมีความเสถียรเนาะเป็นแอปที่ดีมากฉะนั้นก็มีคนโหลดเยอะนั่นเองนะครับก็ให้เรานะทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยจากนั้นก็เปิดแอปนี้มาแล้วก็เลือกช่องทางการเข้าสู่ระบบนะครับจะมีผ่านด้วย Google นะครับ ผ่านด้วย Google ก็คือของ Gmail เนาะใครที่ไม่มี at gmail dot com ก็ให้เราไปเปิดบัญชีของ Gmail ให้เรียบร้อย หรือถ้าเราไม่อยากสมัครผ่าน Gmail หรือ Google เราสามารถที่จะเลือกอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางของ Facebook นะครับ ช่องทางนี้ก็ให้เราเลือกบัญชีของ Facebook ที่เป็นบัญชีของเราเอง หรือจะเปิดอีกบัญชีหนึ่งเป็นบัญชีแยกสำหรับการหาเงินก็ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้เนาะก็ให้เรากดที่คำว่าเข้าสู่ระบบด้วย Google นะครับไอ้ไม่ใช่ด้วย Facebook นะถามว่าเราจะเปิดด้วย Facebook นะครับ จากนั้นก็ระบบก็จะทำการเชื่อมต่อกับบัญชีของ Facebook ของเรานะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะผมก็จะทำการถอนเงินอีก สองร้อย บาทเนาะก็กดว่าถอนเงินไปนะครับ นี่ทุกคนนะผมมี สามแสน coin เนาะกดเราสามารถที่จะถอนเป็นในส่วนของเกม อาร์ โอ วี ได้เหมือนกันหรือ Free Fire ก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับสายเกมที่ไม่อยากถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet แต่ว่าอยากเติมเกมเลยก็เลือกช่องทางสองช่อง สองช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ถอนสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดเดี๋ยวเราถอนเงินแล้วกันเนาะกดว่าถอนไปนะครับ กดปั๊บเลยนะแล้วก็กดว่ายืนยันการแลกรับ แล้วก็กดว่ายืนยันการแลกรับอีกที่หนึ่งนะครับ ทีนี้ก็การแลกรางวัลสำเร็จก็กดว่าประวัติการถอนเงิน นี่คือประวัติที่เราถอนไปเมื่อกี้ในวันที่ สามสิบ เดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหก นะครับ และในส่วนอันนี้คือยอดที่เราดูตรงนี้คือยอดเมื่อวานเนาะถอนเมื่อวานแล้วก็เข้าเมื่อวานวันนี้ก็จะถอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าจะเข้าเร็วเหมือนเมื่อวานเนาะ <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการหารายได้จากแอปนี้กันนะครับ มาที่ปุ่มนี้ก่อนนะเมนูฉันนะ แล้วก็มาที่ในส่วนของเมนูย่อยนะที่เป็นกล่องจดหมายนะกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เราใส่รหัสเชิญนะครับ แซด บี นะตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แซด บี นะครับ เก้า นะครับอ่าเก้าอยู่ไหนเก้าอยู่นี่ครับเก้าแล้วก็ Q นะครับ แล้วก็ L นะครับอ่านี่นะครับตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะแล้วก็ S แล้วก็ตัว R นะครับนี่เนาะ แซด บี เก้า คิว แอล เอส อาร์ แล้วก็กดยืนยันไปปั๊บเลยนะครับ คุณจะได้รับเหรียญเข้ามาอยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญด้วยกันเนาะเหรียญตรงนี้นะก็คือเราก็จะต้องสะสมนะครับ เอาไว้ไปแลกเงินเหมือนเมื่อกี้ที่ผมแลกอยู่เมื่อกี้ ตอนนี้ก็เมื่อกี้จาก สามแสน กว่าตอนนี้เหลือเพียงแค่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบ เหรียญด้วยกันหรือประมาณเท่ากับอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาทจุดสิบสาม สตางค์นะครับผมนะ อันนี้คือเมนูนะของการถอนเงินนะครับ ไปที่เมนูการหารายได้จากการที่เราเล่นเกมหรือทำแบบสำรวจนะก็คือกิจกรรมนะครับ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูที่เราต้องทำทุกวันนะคือหนึ่งเลยเช็คอินนะครับ กดเช็คอินตรงนี้นะครับ กดปั๊บเลยนะ โอเคทุกคนนะเมื่อกี้ก็มีวิดีโอขึ้นมาผมก็เลยตัดข้ามไปเนาะก็ดูวิดีโอจนจบแล้วก็ได้รับมาอยู่ที่ สองร้อย เหรียญด้วยกันนะครับ ทีนี้เราก็กดที่เครื่องหมายกากบาทนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ทุกคนให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างเนาะจะมีภารกิจรายวันนะครับ ก็สำหรับคนที่จะทำรายวันก็มาทำตรงนี้เลยนะ เล่นมินิเกมก็คือมาเล่นเกมตรงนี้ ห้า ครั้งด้วยกันนะครับอ่ะเราก็เลือกเกมที่เราจะเล่นนะครับ อย่างเช่นผมจะเลือกเกมอันนี้นะครับ กดเข้าไปเนาะแล้วก็นะครับเราก็รอนะให้มันโหลดมาก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองเล่นไปสักตาหนึ่งนะ ซึ่งที่เราจะได้รับก็คือ หนึ่ง เลยเมื่อกี้คือจากการทำภารกิจเมื่อกี้ สอง จากนี้ทุกคนนะที่มันเป็นวงล้อนี่ทุกคนนะที่มันหมุนอยู่ที่เป็นเส้นรอบวงสีส้มนะ ถ้ามันหมุนจนครบหนึ่งรอบเราก็ได้รับเหรียญเหมือนกันเนาะทีนี้เราก็เล่นเกมต่อนะครับ อ่าเล่นเกมนี่แหละทุกคนนะ อ่าเดี๋ยวเราเล่นสักตาหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นเกมเลือก เลือกนะครับ รูปภาพจับคู่นะครับ อันนี้ก็ Apple ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย ตามด้วยอะไรเอ่ยจรวดนะครับ แล้วก็จรวดเหมือนกันนะครับ นี่ทุกคนแล้วก็นี่นะครับ มันเป็นเกมง่ายเนาะถ้าหากว่าเพื่อนๆดูก็น่าจะ ทำได้นะครับ น่าจะเล่นได้แหละนะ เพราะเป็นเกมง่ายๆอีกทุกคนนี่ทุกคนน่าเล่นแบบนี้เองนะครับ แล้วก็สุดท้ายปั๊บเลยทุกคนนะสำเร็จนะ อันนี้คือผ่านไปแล้วหนึ่งด่านเนาะ แล้วถ้าเราไปย้อนกลับไปนะผมนะอ่ะผมย้อนกลับไปเนาะแล้วก็ไปที่กิจกรรมนะครับ นี่ทุกคนนะก็จะกลายเป็นหนึ่งใช่ไหมเราก็ต้องเล่นไปห้าครั้งก็จะทำภารกิจนี้สำเร็จแล้วไปอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ดูวิดีโอห้าวิดีโอห้าดูวิดีโอสี่วิดีโอเนาะรับไปสองร้อยเหรียญแล้วก็ทำภารกิจนะครับนี่เนาะสองครั้งก็กดว่าไปมันก็จะพาไปทำภารกิจนะครับ ส่วนอันนี้คือลองเล่นแล้วก็รับเหรียญทองนะอันนี้คือภารกิจอื่นๆที่เราทำแล้วจะได้รับเหรียญเยอะมากทุกคนนะ ว่าจะเป็นภารกิจอันนี้หรือภารกิจอันนี้หรือภารกิจอันนี้นะครับอ่าแล้วก็ภารกิจนี้คือโบนัส วี ไอ พี ก็คือการเชิญเพื่อนเหมือนกันนะครับผมนะ โอเคนะเมื่อกี้ก็ยอดเงินเข้ามาแล้วทุกคนนะครับนี่ทุกคนนะอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับที่เราได้ถอนไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะเดี๋ยวเราไปตรวจสอบที่คำว่าถอนนะครับ นี่ทุกคนนะเข้ามาแล้วนะครับอยู่ที่สองร้อยบาทที่เราถอนไปเมื่อกี้นะก็ยังถอนได้ไวยังถอนได้เร็วเหมือนเดิมนะครับผมนะก็แอปนี้ได้เงินจริงเนาะใครสนใจก็โหลดได้เลยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดอังเปากันต่อนะครับสำหรับโค้ดอังเปาเราก็มาที่เว็บไซต์ anc gift dot web dot app แล้วก็ใส่โค้ดนี้นะครับ โค้ดมีคำว่าตัว T ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็ A ตัวพิมพ์เล็กแล้วก็ตัว B ตัวพิมพ์เล็กแล้วก็ P ตัวพิมพ์เล็กสองตัวแล้วก็ตัว Y นะครับตัวพิมพ์เล็กเช่นเดียวกันเนาะมีแค่ตัวพิมพ์ใหญ่ก็คือตัว T ตัวเดียวนะครับที่เหลือก็ตัวพิมพ์เล็กหมดเลยแล้วก็ให้เรากดคำว่า search นะครับ จากนั้นก็จะพาไปที่หน้าส่งอังเปาถ้าหากว่ารหัสถูกต้องนะ ก็ให้เรารีบนะครับให้เรารีบใส่ เบอร์ True Money Wallet ของเราแล้วก็กดคำว่าตกลงไปนะครับ ซองอังเปานี้ก็ช่วงนี้นะครับผมมียอดวิวไม่ค่อยเยอะผมก็เลยแจกน้อยอยู่ก่อนนะถ้าว่ามียอดวิวเยอะผมก็จะเพิ่มเงินในซองอังเปาให้นะครับตรงนี้เนาะก็สำหรับใครที่สนใจก็มารับได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้กับให้กับช่อง ANC Studio ด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ